สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูลุงเลิศเสริมอาหารทางใบนะครับ หลายท่านก็จะถามผมอีกนะครับ ว่าไอ้หัวพ่นนี้ซื้อมาจากไหนนะครับ ใน Lazada นะครับ เสริมธาตุอาหารรองนะครับผม ธาตุอาหารรอง แมกนีเซียม แคลเซียม แล้วก็กำมะถันนะครับ ฉีดก็ ไม่ได้ฉีดหนามากนะครับ ก็ฉีดโชยบางๆนะ โชยบางๆแบบนี้ครับ ไม่ได้ฉีดหนาเยอะ จะไม่เหมือนกับที่เราฉีด เพลี้ยฉีดแมลงนะครับ ไอ้ตัวนั้นนะผมจะฉีดหนา กล้วยด่างไหมเนี่ย ด่างไหมครับ <laughs> มีเป็นพันๆต้นไม่ด่างสักต้นนะครับ ลุงเลิศบอกเดี๋ยวเอาสีมาป้ายให้มันด่าง นี่ครับ เวลาฉีดมันก็จะเป็น นี่โดนแมลงกินนะครับ แมลงกิน เก็บไม่ทัน สารจับใบก็ใช้ของแอมเวย์นะครับ แอปซ่า ส่วนธาตุอาหารรองก็ ใช้ของมันก็มีหลายตัวนะ มีแม็กซาโก้ มีซาโก แล้วก็มี ไอของยาร่านะครับ เป็นธาตุอาหารรองนะครับ ครั้งนี้ธาตุอาหารรองก็จะมีอยู่3ตัวนะครับ ก็คือ แคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็กำมะถันนะ เจ็บคอนะครับ วันนี้เสียง พูดไม่ดังต้องขออภัยด้วยนะครับ ปีนี้ฝนแรงมากนะครับ หนักเลยนะครับการทำใบน้ำไม่พอนะครับที่สวน เวลาจะดึงใบจะทำอะไรเนี่ยต้องใช้น้ำ ในปริมาณที่เยอะนะครับ ปีนี้ก็เลยผล ออกมานี่ไม่น่าพอใจเลยนะครับ สวยอยู่เป็นบางกลุ่มนะครับมันจะไม่ทั้งสวนปีนี้ที่สวนผมเนี่ย มันจะเป็นเฉพาะโซนที่ แดดไม่ค่อยส่องถึงอะครับ พูดง่ายๆเลยคือแดดไม่เผาหน้าดินเยอะตรงนั้นอะจะใช้ได้จะสวยอยู่ แมงมุม แล้วก็มีพายุเข้าเล็กน้อยนะครับ ใบนี่ หักไปนะครับ หลายอยู่ เยอะอยู่ สละอินโดก็ เตรียมแต่งออกนะครับตอนนี้ นี่เป็นตัวผู้นะตัวผู้เยอะไปนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ยังไม่ละลายนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปเนี่ยยังไม่ละลายเลยเพราะว่าไม่มีน้ำฝนนะครับ ละลายช้ามาก ไม่เหมือนปีก่อนปีก่อนนี้ ละลายเร็วนะครับน้ำฝนมาดี กิ่งก็เริ่มขยายแล้วแหละครับ แต่ก็มีเยอะหน่อยเพราะผมไว้กิ่งเยอะ เดี๋ยวไปดูลุงเลิศกันต่อ ถังตัวนี้แรงอยู่นะครับตัวเนี้ย ต่อสายขึ้นไปนู่นยาวไปนู่นนะ ถึงยอดนะ 6-7 เมตร ของแบ็คบลูหรือเปล่า กระทิงดำครับ ถังหนึ่งพัน น่าจะ 1,100 กว่าบาทนะถัง20 ลิตร เสริมอาหารปุ๋ยทางใบนะครับ จะใช้ถังเล็กนะครับ เพราะว่าลดแรงปะทะ ถ้าเกิดใช้เครื่องใหญ่เนี่ยมันฉีดแรงไปนะครับ กลัวมีปัญหาต่อใบ แต่เวลาฉีดแมลงก็ฉีดพวก ยาลาพวกนั้นอ่ะ มันต้องใช้เครื่อง ฉีดนะครับ เพราะว่ามันต้องฉีดอัดเข้าลำต้นด้วย แต่ตอนนี้เราแค่โชยให้โดนใบก็พอนะครับ ไอสารอาหารเสริมทางใบเนี่ย จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใช้อะไรก็ได้ ขอแค่มันเป็น สารอาหารเสริมทางใบนะครับ จะเป็น ธาตุอาหารรองเสริม หรือจะเป็นแคลเซียมโบรอนก็ได้นะครับ นี่ครับใส่ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดไปยังไม่ละลายเลยนะครับ เพราะว่าฝนมันไม่ตกมาให้ ปีนี้ใบเยอะนะครับ ใบเยอะ น้ำน้อยนะครับ ส่งผลให้มีขนาดใบที่เล็กนะครับ ใบมันเยอะเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะว่าผม กระทุ้งปุ๋ยตัวหน้ามันสูงไปด้วยครับ ใบทีนี้พอใบออกมาเยอะเสร็จแล้วก็ปริมาณน้ำฝนมันมีไม่เพียงพอนะครับ มันน้อยนะครับ มันก็เลยจัดระบบโครงสร้างของเขานี่ให้ใบมีขนาดเล็กนะครับ ก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นบางปีบางปีไปนะครับ ปีไหนที่ฝนฟ้าอากาศเป็นใจนะครับ เราก็ทำของเราได้ดีทำได้สวยนะครับ ปีไหนฝนไม่ดีอากาศไม่ดีไม่เป็นใจแล้วก็ตามยถากรรมนะครับ ทำ พืชเกษตรมันก็ต้องอาศัย ฝนฟ้าอากาศเป็นหลักนะครับก็ เราจะอาศัยแต่ฝีมือเราอย่างเดียวอาศัยแต่การดูแลเราอย่างเดียวมันก็ ไม่ส่งผลดีที่สุดนะครับยังไงมันก็ต้องได้พึ่งพวก ฝนฟ้าอากาศอยู่แล้วนะครับ ปีไหนฝนดีนะครับฝนตกแดดออกนะครับ นั่นแหละ งามนะครับไม่ว่าสวนไหน
คืนนี้ลมแห้งเลยนะปีน
แมน
ใบคือ
มันคืนลมแหง ปีนี้ไม่ว่าสวนไหนๆนะครับอาการก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับผมขอแค่ต้นมันไม่ตายไปก็พอนะครับมีการเจริญเติบโตมีการแทงยอดมีอะไร ใบมันจะออกมาในลักษณะที่ เล็กๆหรือไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราอย่าไปเอาปีก่อนมาเป็นบรรทัดฐานนะครับเพราะปีก่อนฝนมันดีจริง ปีนี้มันก็มีหน้าแล้งนะครับซ่อนอยู่ในหน้าฝน
ร้านฝนตกมันขึ้นมันจะป่าหองมันก็ จ้ามันบ่ตก
ต้นนี้นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะต้นเนี้ย อาการหนักมากเลยนะ ถ้าเกิดเทียบเมื่อประมาณ2 ปีก่อนนะครับ2 ปีก่อนนี้ก็คือ เห็นไหมเห็นรอยแผลไหม
พอสิยัง
ยัง เดี๋ยวก็คือโดนแดดเผานะครับเผาเสร็จแล้วไฟท๊อปเทอร่าลงซ้ำนะครับลงที่โคนด้วยนะ แล้วก็รักษาหายมา ทีนี้โตเลย มี2ยอดนะครับ ทีแรกว่าจะเอายอดใดยอดหนึ่งแต่นี้ก็ ปล่อยคู่เลย อยากได้ใบใหญ่ก็ซอยใบเล็กๆออกนะครับ เพื่อให้ธรรมชาติช่วยด้วย เนี่ยครับพวกอย่างเงี้ยเราตัดออกได้นะ กิ่งอย่างเงี้ย แต่ผมยังไม่แต่งหรอกครับ เพราะว่าผมปีก่อนนั้นมัน ผมรู้แล้วว่าใบใหญ่ไม่ตอบโจทย์นะครับ ผมรู้แล้วใบใหญ่ไม่ตอบโจทย์ในโซนอีสานนะ หนาวมาทีลมมาทีนะครับ ไปหมดเลย นะผมก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่ เป็นเพิ่มจำนวนใบเยอะๆเข้าไว้นะครับ ใบก็ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เสริมความแข็งแรงให้เขาเอา ให้เขามีความเขียวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ